ก็หลังจาก ที่ ว่ายน้ำนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนนะครับ นักกู้ภัยทางน้ำทางทะเลนะครับ ก็ทำการ ออกวิ่งนะครับ ออกวิ่ง
เฮโลเฮลา เฮโลเฮลา สารพาเฮโล สารพาเฮโล เอ็มสิบหก เอ็มสิบหก ยกขึ้นมาเก่า ยกขึ้นมาเก่า พูดถึงความยาว พูดถึงความยาว สามสิบเก้านิ้ว สามสิบเก้านิ้ว น้ำหนักเบาหวิว น้ำหนักเบาหวิว หกจุดห้าปอนด์ หกจุดห้าปอนด์ ทองทองกระสุน ทองกระสุนด้วยทองยี่สิบนัด ด้วยทองยี่สิบนัด และทองสามสิบนัด และทองสามสิบนัดยิงไกลสุดวัด ยิงไกลสุดวัด ทองหกห้าสาม ทองหกห้าสาม ทองเลยไม่ต้องท้า ทองเลยไม่ต้องท้า หวังผลเท่าไหร่ หวังผลเท่าไหร่ ออกให้ก็ได้ ออกให้ก็ได้ สี่ร้อยหกสิบ สี่ร้อยหกสิบ มีเกลียวหกเกลียว มีเกลียวหกเกลียว กดเกลียวเวียนขวาก ดเกลียวเวียนขวา ศูนย์หน้าทั้งแท่น ศูนย์หน้าทั้งแท่น ศูนย์ล้างกระลุก ศูนย์ล้างกระลุก เอาเฮละโล เอาเฮละโล เฮโลเฮลา เฮโลเฮลา อาพาเฮโล อาพาเฮโล เราตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้า เราออกมาวิ่ง เราออกมาวิ่ง วิ่ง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  วิ่ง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  โอ้เย ไม่เกี่ยวผู้หญิงไม่เกี่ยวมีเมียคนเดียวมีเมียคนเดียวเอาไปฝากแม่ไว้ฝากแม่ไว้ไปหาเอาใหม่หาเอาใหม่ เอาหนึ่งกิโลเอาหนึ่งกิโลเอาสองกิโลเอาสองกิโลไม่ไกลเท่าไหร่ไม่ไกลเท่าไหร่ก็เป็นลูกผู้ชายเป็นลูกผู้ชายต้องมีใจอดทนต้องมีใจอดทน
อดทนไม่เพื่อใคร
อดทนไม่เพื่อใคร
อดทนไม่เพื่อเมีย
อดทนไม่เพื่อเมีย
เมียอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหน
เมียอยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้าน
เมียทำงานอะไร
ทำงานอะไร
เมียขายกล้วยปิ้ง
เมียขายกล้วยปิ้ง
เราก็วิ่งทุกวัน
เราก็วิ่งทุกวัน
เมียขายเต้าหู้
เมียขายเต้าหู้
เราก็โซ่ทุกวัน
เราก็สู้ทุกวัน
โอ้โหสาว
โอ้โหสาว
มีแฟนหรือยัง
มีแฟนหรือยัง
ถ้ายังไม่มี
ถ้ายังไม่มี
ขอแนะนำตัวพี่
ขอแนะนำตัวพี่
ครับ
ใครที่เมาผู้ใครที่เมา
คุณก็ดีวน
คุณก็ดีวน
วนเป็นไม่เอา
วนเป็นไม่เอา
หน้าตาหล่อเหลา
หน้าตาหล่อเหลา
สาวสาวแอบมอง
สาวสาวแอบมอง
อยากได้ลิ้มลอง
อยากได้ลิ้มลอง
ต้องเจอของดี
ต้องเจอของดี
หัวปีท้ายปี
หัวปีท้ายปี
เอ็นวีวัน
เอ็นวีวัน
ดูดาว เมื่อข่าวฟ้าจาง
เมื่อข่าวฟ้าจาง
คนรักเข้ามาจืดจาง
คนรักก็มาจืดจาง
เออลางนี้ก็ได้
เออมาหากนี้ก็ได้
กับเขาก็ไม่อยากท
กับเขาก็ไม่อยากจำ
ำเขาทำแต่พวกระเบียบ
เขาทำกระบวนกระเบียบ
เขาทำแต่พวกที่กี่ต้องกิน
พวกที่กินต้องกินแต่คนมีดาว แต่คนมีดาว
เอ้ย
เอ้ย
ดังดัง
พี่จงมาให้สุขใจ
เบาจัง อยากจะมีผู้ไว้ย้อนย้อน
อยากจะมีผู้ไว้ย้อนย้อน
แต่ไม่รู้อยู่ไหน
แต่ไม่รู้อยู่ไหน
ขอทำนายทายทัก
ขอทำนายทายทัก
ว่าคนรักกำลังวิ่งชน
ว่าคนรักกำลังวิ่งชน
เตรียมเด็กอยู่ที่ไหน
พี่ตำหนิอยู่ที่ไหน
มีไผอยู่ที่หน้า
มีไผอยู่ที่หน้า
มีอะไรบอกมา
มีอะไรบอกมา
มีทางใต้จมูก
มีใต้ใต้จมู
โอ้ตายไม่ถูกโอ้ตายไม่ถูกมีจมูกอยู่ใต้ตามีจมูกอยู่ใต้ตา ตามองตา ตามองตา สายตาก็จ้องมองกัน สายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านหัวใจ เสียวซ่านหัวใจ ให้รักฉันก็ไม่รัก ให้รักฉันก็ไม่รัก ให้หลงฉันก็ไม่หลง ให้หลงฉันก็ไม่หลงฉันยังปวดโยมเธอไม่ได้ฉันยังปวดโยมเธอไม่ได้ เธอจะงามวิไล เธอจะงามวิไลเหมือนดอกไม้ที่เธอถือมาเหมือนดอกไม้ที่เธอถือมา เธองามทั้งหน้าดู เธองามทั้งหน้าดูแม่ลำพูให้เป็นบุญตาแม่ลำพูให้เป็นบุญตา อย่ามาทำอย่ามาทำพูดจา อย่ามาทำพูดจาเดี๋ยวจะว่าไม่น่าอายเดี๋ยวจะว่าไม่น่าอายโยนลงทั้งคนแน่นอนโยนลงทั้งคนแน่นอนโยนโยนมังกรอย่าได้นอนไปใหญ่โยนมังกรอย่าได้นอนไปใหญ่ รับรักฉันหน่อยได้ไหม รับรักฉันหน่อยได้ไหมโยนโยนไม่ได้หวานใจเธอมีโยนไม่ได้หวานใจเธอมีเอาชอบมาเลยชอบมาเลย คนดีของพี่ก็มา คนดีของพี่ก็มาสวยจริงหนาเวลาค่ำคืนสวยจริงหนาเวลาค่ำคืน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 โอ้จันไปไหนจันไปไหน ทำไมถึงไม่ส่องแสง ทำไมถึงไม่ส่องแสงเดือนก็แรงแสงสว่างเดือนก็แรงแสงสว่างเมฆลอยลอยมาบัง เมฆลอยลอยมาบังแสงสว่างโอ้จันหายไปแสงสว่างจางหายไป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 
นี่นี่ กว้าง ไปไป ให้เจอแผ่นดินหากินกับทะเลเจอแผ่นดินหากินกับทะเลเที่ยวลาในวาเว เที่ยวลาในวาเวเขาเรียกกันเกเรจับปลาเขาเรียกกันเกเรจับปลาคนคืนและลงโหมกระหน่ำคนคืนและลงโหมกระหน่ำทำให้เรือมีความดีต้องลงน้ำตาไม่เรือมีความดีต้องลงน้ำตา เฮ้ย เฮ้ยเวลาพักผ่อนเวลาพักผ่อนจากน้องย้อนไปก็ดี จากน้องย้อนไปก็ดีทางวันอีกทีอยู่ที่ชุมพรทางวันอีกทีอยู่ที่ชุมพรโดนจับจันอาบน้ำก่อน โดนจันอาบน้ำก่อนกลับจากนครย้อนสงขลากลับจากนครย้อนสงขลาอีกสิบห้าวันถึงจะเทียบท่าอีกสิบห้าวันถึงจะเทียบท่ากลับจากนรากลับมามหาชัยกลับจากนรากลับมามหาชัย เฮ้ย เฮ้ยใจพี่คิดเจ้าใจพี่คิดเจ้าโอ้แม่เอวบางโอ้แม่เอวบางน้องนางไม่แลน้องนางไม่แลนั่งรถติดแอร์นั่งรถติดแอร์เสียงแหล่จริงนะเจ้าเสียงแหล่จริงนะเจ้าไม่ได้กินแกงหมูไม่ได้กินแกงหมูเรื่องประตูเม่นเขาประตูเม่นเขาเรือลำเก่าเรือลำเก่าพาเจ้าล่องทะเลพาเจ้าล่องทะเล นี่แหละนาเขาว่านาดี นี่แหละนาเขาว่านาดีตามวันอีกทีเจ้าก็ทำเต้เล ทำอีกทีเจ้าก็ทำเต้เลเอาเลิกกันทีนะแม่ลอยเลย เอาเลิกกันทีนะแม่ลอยเลยเหมือนดังทะเลไม่ยิ้มรักเหมือนดังทะเลไม่ยิ้มรักไปเพื่อนมาหงแล้วจะอกหัก ไปเพื่อนมาหงแล้วจะอกหักเธอไม่รักเธอไม่สนลอยคนอย่างเราเธอไม่รักเธอไม่สนลอยคนอย่างเรา หนึ่งสอง หนึ่งสอง สามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง เอาเฮเราจะไปไหนกันเอาเฮเราจะไปวิ่งชน เอาเฮเราจะไปวิ่งชน วิ่งเขาไว้ให้มันเหนื่อยมันเพียววิ่งเขาไว้ให้มันเหนื่อยมันเพียออกแรงเสียหายเพียหายปวดออกแรงเสียหายเพียหายปวดอยู่เฉยๆไม่ได้อะไร อยู่เฉยๆไม่ได้อะไร อยู่ไปให้ใครเขาพวด อยู่ไปให้ใครเขาพวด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  พวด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  วิ่งทนไม่ต้องอาบอบนวด วิ่งทนไม่ต้องอาบอบนวดวิ่งแล้วหายปวดหายเพลียแล้วหายปวดหายเพลีย แรงดีเรายังหนุ่มเรายังแน่น แรงดีเรายังหนุ่มเรายังแน่นพอเริ่มมีแฟนเลี้ยวแรงก็หายไปเริ่มมีแฟนเลี้ยวแรงก็หายไป
ไปแล้ว ตรงไหนบ้างไป
ทนเอาไว้พอจบออกไปชื่นใจชื่นใจจบออกไปชื่นใจชื่นใจ คนรักก็ดีอกดีใจ คนรักก็ดีอกดีใจแฟนเราไปเก่งกล้าเกินตัวแฟนเราไปเก่งกล้าเกินตัว อยากได้คำขอสละหัว อยากได้คำขอสละหัวเพราะพี่ทำตัวน่ารักจริงพี่ทำตัวน่ารักจริง รักจริงรักจริงรักจริง รักจริงรักจริงรักจริงเฮ้ยเอา เอาหยุด เป็นหน้ากระดานสี่แถวนี่ครับ หน้ากระดานสี่แถวหมดจัดแถว
เร็วเรียน
เรียนมอบ รู้นะครับ คน แต่นะครับให้ทุกคนแสดงความกระตือรือร้นออกมานะครับ ขอดูอีกครั้งนะ หมดทราบ หมดลุก หมดจัดแถว ตลอดเวลาเลย เอาหนึ่ง
เตรียมเดินธง
เตรียมเดินธง
ตอนเดินธงนะครับเราไม่ใช้แอมแอมเสียงกบนะครับเสียงกบตอนจบเสียงกบเสียงกบ
กิ้ว
แอมนะครับแอมสาม ใช่ครับ เตรียมเดินลง
เตรียมเดินลง
เดินลง
เดี๋ยวผมมองว่าเอาสิบห้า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 ที่ไม่ช่วยสอนครู
ครูไซส์สเปอร์
อ่ะจีจี เฮ้ยอยู่ด้วย คุยหมายเลขสองหนึ่งยกมือครับ ยกมือทั้งแถวครับ ยกมือทั้งแถวเปิดระยะต่อระยะเกียงมือสองแถวและมือสองแถวครับ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวจะใส่ต่อ
ทีท่าแรก คุณจะเป็นแจ็ค คุณแจ็ค หมดนะครับ เอาเชือกพายนะครับไว้ข้างซ้ายครับวาง ถอดแมส วางเรียบร้อย ทีท่าแรก คุณจะเป็นแจ็ค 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 ท่าเตรียมท่าเตรียมท่าตรง เยี่ยม เยี่ยม สิบยก ยก สิบยก ยก ปฏิบัติ
หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองสองหยุด
ต่อไปนะครับเราจะนับเป็นภาษาอังกฤษนะครับจังหวะที่สามนะครับแอนจังหวะที่สี่โอ้ทั้งหมดทราบ ทีท่าต่อไปเท้าจะเป็นแจ็ค
เท้าเป็นแจ็ค
เท้าจะเป็นแจ็ค
เท้าเป็นแจ็ค
เท้าเตรียม
เยี่ยม
เตรียมหน้าตรงนะครับ สิบยก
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 ปฏิบัติ
One two three one one two three two one two three three
One two three four one two three five one two three six one two three seven one two three eight one two three nine one two three four
ที่ท่าต่อไป Side twister stretcher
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 ท่าเตรียม เยี่ยมตามท่าเตรียมนะครับมือนะครับตรง หัวโป้งขวาเดี๋ยวซ้ายนะครับชิดหู เป็นต้นนะครับ สิบยก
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 นะครับจังหวะที่หนึ่งนะครับลุกขาเอียงตัวไปแตะนะครับปลายเท้าด้านซ้าย สิบยก
ยก
ปฏิบัติ
One two three one one two three four one two three three one two three แต่เมื่อเป็นอีกสามร้อยปี ก็ไม่มีใครจะเห็นเขาจะนึกเขาจะฝันก็ลืมกันเหมือนตัว
นานไป ต่อดิ
เกิดมาทั้งที ที่อยู่แต่เมื่อเป็น ที่อยู่แต่เมื่อเป็นอีกสามร้อยปีก็สามร้อยปี ก็ไม่มีใครจะเห็น เขาจะนึก เขาจะนึก เขาจะฝัน
ก็ลืมกันเหมือนตัวเล็ก
ก็ลืมกันเหมือนตัวเล็ก
ผ่านไปเขาก็ลืม
ผ่านไปเขาก็ลืม
ให้ลือจะยืมชีวิตให้เป็น
ลือจะยืมชีวิตให้เป็น
ใครจะเห็น
ใครจะเห็น
ก็เห็นแต่น้ำใจ
ก็เห็นแต่น้ำใจ จำได้แต่ชื่อว่าตัวเราคือทหารเรือไทย
ตายแต่ตัวชื่อยังคง
ตายแต่ตัวชื่อยังคง
ตัวทั้งกรุงก็ไม่ลืมได้
ตัวทั้งกรุงก็ไม่ลืมได้
เสาทั้งเวทั้งโนทั้งอี
เสาทั้งเวทั้งนอทั้งอี
ดังดังดัง
คิดถึงตัวเราใหญ่
คิดถึงตัวเราใหญ่
ต้องตายทุกคนไป
ต้องตายทุกคนไป
ส่วนตัวเราตายไว้ยืนไว้ยืนให้ชื่อ
ส่วนตัวเราตายไว้ยืนไว้ยืนแต่ชื่อ
ให้โลกทั้งหลายเขาลือว่าตัวเราคือทหารเรือไทย
ให้โลกทั้งหลายเขาลือว่าตัวเราคือทหารเรือไทย
เกิดมาทั้งดี
เกิดมาทั้งทีมันก็มีอยู่แต่ทุกภัยมันก็มีอยู่แต่ทุกภัยวันนี้เคราะห์ดีวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร วันนี้เคราะห์ดีวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรที่เคยพบชั่วเคยเห็นจนเคยเป็นมีเคยได้ที่เคยพบชั่วเคยเห็นจนเคยเป็นมีเคยได้อนาคตเราไม่รู้ถึงไม่รู้ก็ต้องเดินไป อนาคตเราไม่รู้ถึงไม่รู้ก็ต้องเดินไป
จะกลัวไปไหนมันก็เรื่องธรรมดา
จะกลัวไปไหนมันก็ล่วงไปตามเวลา ไม่ตายวันนี้คงไปเสียวันข้างหน้า ไม่ตายวันนี้ก็คงไปเสียวันข้างหน้า วันนี้ยอพรุ่งนี้ด่าไม่ใช่ขี้ข้าขี้ป่าของใคร วันนี้ยอพรุ่งนี้ด่าไม่ใช่ขี้ข้าขี้ป่าของใครเศร้าทั้งเวทั้งนอนทั้งอี
จะคิดถึงตัวเราใหญ่ต้องตายทุกคนไป
จะคิดถึงตัวเราใหญ่จะต้องตายทุกคนไป ตัวเราตายไม่ยืนไม่ยืนแต่ชื่อ ให้โลกทั้งหลายเขาลือว่าตัวเราคือทหารเรือไทย ให้โลกทั้งหลายเขาลือว่าตัวเราคือทหารเรือไทย
เกียดล้างตัวเลย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง